Z T V.
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมมาอยู่กับรถยนต์คันนี้ครับ The New Hyundai Palisade นะครับซึ่งต้องบอกว่าตัวนี้นะครับเป็น Full Size SUV ที่ขนาดใหญ่ที่สุดนะครับของ segment รถยนต์ SUV เลยนะครับไปลองขับกับเจ้า New Hyundai Palisade คันนี้กันเลยครับไปกันเลยครับ Hyundai Palisade นะครับเป็นรถยนต์ที่เหมาะกับครอบครัวนะที่อยากได้รถยนต์ขนาดใหญ่แบบ Full Size SUV แบบนี้นะครับและนั่งได้แบบเต็มๆคัน ซึ่งตัวนี้นะในไทยมีเบาะแถวสองเนี่ยจะมีเพียงแค่ตัวกัปตันซีทเท่านั้นนะครับทั้งตัวขับสองแบบคันนี้นะครับแล้วก็ขับสี่แบบตัวท็อปนั่นเอง ส่วนใหญ่ปรับหลักๆจะมีพวกระบบ safety บางอย่างนะครับที่ขาดไปในตัวขับสองนะแต่หลักๆแทบจะทุกอย่างก็เหมือนกันเลยนะครับและจริงๆผมก็ต้องบอกว่าตัว Palisade เนี่ยนะเป็นตัวเครื่องยนต์นะครับ สองจุดสอง Smart Stream นะครับก็ดีเซลนะหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด แรงม้า สี่ร้อยสี่สิบ นิวตันเมตรนะครับก็เป็นเครื่องยนต์ที่มีแรงม้าค่อนข้างที่จะเหลือเฟือแล้วนะครับแรงเร็วด้วยนะผมวิ่งไปความเร็วสูงๆนะถือว่าดีเลยนะครับแต่พอเวลาเกินประมาณช่วง หนึ่งร้อยสิบ หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบ เกินไปแล้วเนี่ยมันจะเริ่มหน้าลอยแล้วในตัวขับสองเนี่ยพวงมาลัยมันจะเริ่มเบาลงแล้วแต่ว่าก็อาจจะเป็นที่เพราะคันนี้นะเพราะเป็นรถ demo คันนี้ทำได้อยู่ประมาณ สิบจุดสี่ กิโลเมตรต่อลิตรซึ่งถามว่าดีไหมก็ไม่ได้ดีมากนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าเป็นการขับขี่ที่รวมทั้งในเมืองและวิ่งทางไกลนะครับจากที่ผมลองวิ่งทางไกลมาเนี่ยสามร้อยโลที่ผ่านมานะได้ประมาณ สิบเอ็ดจุดเก้า กิโลเมตรต่อลิตรบางทีเนี่ยสิบสาม กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะครับแล้วแต่ช่วงเวลาการขับขี่แล้วก็ความเร็วซึ่งผมก็ต้องบอกว่าเข้าใจนะว่าเป็นรถใหญ่แต่ว่าด้วยความที่พวงมาลัยมันเบาด้วยการขับรถนะครับกับรถในเมืองก็ตามขับเข้าซอกซอยอะไรต่างๆเนี่ยโอเคนะผมประทับใจตรงนี้นะ ปรับมาใหม่ตัวนี้นะครับดีไซน์เนี่ยสวยงามมากขึ้นเยอะนะครับในไทยเนี่ยนะครับให้ตัว Black Package มารอบคันเลยนะครับจะเห็นได้จากกระจังหน้าแล้วก็โลโก้ขนาดใหญ่ของ Hyundai นะครับซึ่งไฟหน้าชุดโคมหลักเริ่มมาตรงด้านล่างนี้แล้วนะครับระบบ Full แอล อี ดี System นะครับและตัวนี้เนี่ยจะเป็นไฟเลี้ยวนะแล้วก็ไฟ Daytime อยู่ตรงนี้นะครับมาพร้อมกับตัวสามแฉกที่เป็นเอกลักษณ์ของ Hyundai ณ ปัจจุบันนี้แล้วนะครับล้อมีลายเดียวด้วยนะครับให้ยาง Bridgestone Alenza มาถือว่าโอเคอยู่ระดับหนึ่งนะครับสองสี่ห้า ห้าสิบ อาร์ ยี่สิบ นะครับดูขนาดล้อยี่สิบยังมีแก้มตั้งห้าสิบเลยถือว่าค่อนข้างที่จะหนาเลยนะครับช่วงล่างคู่หน้าเป็นปีกนกคู่นะครับและด้านหลังเป็น multi-link และตรงนี้ครับจะเป็นหูกระจกนะครับของตัว Palisade นะซึ่งมีดีไซน์ค่อนข้างที่จะแตกต่างจากรถยนต์ปกตินะเนี่ยเป็นการแยกแฉกด้านหลังนี้เลยแล้วก็มีไฟเลี้ยวเพิ่มมาให้อีกนะครับด้านข้างมี Blind Spot Monitoring มาให้ครบถ้วนนะครับมาพร้อมกับการเดินเส้นสีเงินตัวนี้ซึ่งก็ต้องบอกว่ามีมาให้ครบทุกรุ่นนะครับและจะเห็นว่าตัวรถเนี่ยค่อนข้างที่จะยาวเลยนะครับเป็นแบบ full size SUV แบบของแท้เลยและด้านท้ายนี้นะครับจะเป็นดีไซน์ของ Hyundai Palisade นะครับนี่เห็น Palisade สองจุดสอง ดี นะครับไฟเบรกแล้วก็ด้านล่างนี้เป็นไฟเลี้ยวเนาะเป็นแบบ แอล อี ดี มาพร้อมกับประตู tailgate ไฟฟ้าทั้งสองรุ่นเลยนะครับและตัวนี้เนี่ย ก็ต้องบอกว่าที่เก็บของค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ถึงแม้จะเอาเบาะขึ้นมาหมดแล้วนะครับ ตอนนี้นั่งได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ท่านนะครับ เนี่ยก็ยังมีที่เก็บของสามารถวางกระเป๋าได้หลายใบอยู่นะครับ carry on เนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ได้สบายๆเลยนะ แต่ถ้าอยากได้ของมากขึ้นนะครับ ก็พับเบาะนี้ลงนะครับ ซึ่งแถวสามของรถเนี่ยเป็นแบบ ที่พับอัตโนมือนะครับ จะไม่ใช่ไฟฟ้านะ แต่พอ ถ้าท่านนะครับ อยากพับ แถวกลางก็เป็นไฟฟ้า ด้านหลังจริงๆเนี่ยมาพร้อมกับ Easy Tailgate ด้วยพอเราเรามีกุญแจในกระเป๋านะครับ แล้วเดินเข้ามาใกล้ๆประตูมันก็จะเปิดนั่นเองนะครับ นี่นะครับเครื่องยนต์ของ New Hyundai Palisade นะครับก็เป็นตัว สองจุดสอง ลิตร Smart Stream นะครับ ซี อาร์ ดี ไอ สิบหก วาล์ว สี่ สูบตามปกตินะครับเทอร์โบด้วยนะ แรงม้าสูงสุดนะครับในแอปพลิเคชันของ Palisade นะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด แรงม้านะครับแรงบิดสูงสุดนะครับอยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบ นิวตันเมตรนะครับมาพร้อมกับเกียร์นะครับแปด Speed Automatic Transmission นะครับสำหรับราคาของ Hyundai Palisade นะครับตัวขับสองนะครับอยู่ที่ สองจุดสองเก้าเก้า ล้านบาทนะครับและตัวท็อปขับสี่นะครับเพิ่มมาอีก สองแสน บาทอยู่ที่ สองจุดสี่เก้าเก้า ล้านบาทนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างที่จะน่าสนใจนะครับใครนะครับที่สนใจ The New Hyundai Palisade ตัวนี้นะครับหรือว่า Hyundai รุ่นอื่นเนี่ยสามารถไปชมโชว์รูมของ Hyundai ทั่วประเทศเลยครับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ